สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าของพี่พี่นพดลนะพี่เนาะ
ครับนพพลครับ
ครับนพพลนะพี่พี่นพพลนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่อ่า
นะนะ
นครปฐมนะครับผมพี่นพพลดูผมอยู่นานยังครับพี่
อ่าครับ โอ้ยสักพักเลยครับสักพักใหญ่ๆเลยครับ
ดูสักพักใหญ่ๆนะครับผมก่อนจะทำการซื้อรถจองรถกันนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือพี่เนี่ยก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือเปล่านะครับผม
ครับ
คือพี่เนี่ยไปจัดไฟแนนซ์มาแล้วทีนึงเคยนานแล้วนะ
เคยแล้วครับหกเดือน
หกเดือนที่แล้วไปจัดมาแล้วไม่ผ่านนะครับผมก็เลยปรึกษาผมว่าคุณ
ครับ ครับ
Eddy อ่าจะจัดไฟแนนซ์ยังไงให้มันผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมผมก็ ยังไม่มีตอนนั้นน่ะก็ให้ไฟแนนซ์มาจัดให้ถึงที่นี่เลยครับผม
ใช่ ครับ
ก็มาจัดให้ไฟแนนซ์ถึงที่งานพี่นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ได้รับรถกันนะครับพี่
ครับ
ไงจบตามโปรโมชั่นของเรานะพี่เนาะก็คือสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ใช่ครับ
นะครับผมยังไงผมขอบคุณพี่มากนะครับที่ไว้ใจให้ผมดูแลนะครับพี่ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ฮะ เราพามาพบกันอีกหนึ่งคันนะครับผมกับคันนี้ครับ กับกระบะ สี่ประตู xlt นะครับผมกับกระบะสี่ประตู xlt แบบนี้นะครับผม กับตัวนี้นะครับเป็นสี่ประตู xlt นะฮะกับตัวนี้นะครับนี่เลยอันดับแรกนะครับผมกับตัวนี้ ใส่ในส่วนของกระจังหน้าเป็นแบบโอ้ทรง Raptor ครับผมทรงใหญ่แบบนี้นะครับผม นี่เลย FORD สีแดงขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะพร้อมด้วยนี่ฮะไฟหรี่สีขาวนะครับผมไฟหรี่สีขาวแบบนี้นะครับพร้อมไฟหรี่สีขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็ ในส่วนของสกู๊ปนะครับผมสกู๊ปเป็นแบบสีดำตัดแดงสีแดงตัดดำแบบนี้นะฮะกับตัวนี้นะครับผม นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ กับตัวนี้ด้านข้างครับผมกับตัวนี้ด้านข้างฮะ เป็น คิ้วล้อโป่งขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะครับผมกับตัวนี้นะฮะคิ้วล้อแบบมีหมุดแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยมีในส่วนของอ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้มาเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะพร้อมด้วยไฟสปอตไลท์นะครับผมนี่ฮะตัวนี้ติดมากับตัวรถอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยตัวนั้นจะยังไม่มีมานะครับผมถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนั้นจะยังไม่มีมานะครับผม อยู่ตรงไหนก็สามารถทักทายได้นะครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆครับผมที่เข้ามาชมการไลฟ์สดกันนะแล้วก็ช่องทางทาง YouTube ของผม Eddy นะฮะ กับตัวนี้ครับผมคิ้วล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมแบบมีหมุดนะครับคิ้วล้อขนาดแบบหกนิ้วแบบมีหมุดนะ อ่าสวยๆแบบนี้นะครับ อ่านะครับผม นี่นะฮะ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นลูกค้า request มาก็คือเป็นล้อแม็กลายลูกโม่นะครับผมเป็นล้อแม็กลายลูกโม่นะเป็นอ่าสเต็ปเลนโซ่นะครับผมแต่ตัวนี้เป็นลงยางมาของฮันคุก เอ ที ทู นะครับเป็นดอก เอ ที นะฮะแบบนี้นะครับผม ผมพาไปชมนะฮะ กับตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นลายลูกโม่นะครับผมตัวนี้เป็นลายลูกโม่นะครับ นี่รถสวยๆล้อสวยๆแบบนี้เป็นลายลูกโม่นะครับผมกับ เอ ที ทู นะครับผม นี่ดูดอกดูดอกสวยๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับผมบ่งบอกที่ตรงนี้อยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวของเขาแล้วก็มาชมด้านข้างกันบ้างนะครับ นี่ฮะ กับด้านข้างตัวนี้ ด้วยลายสติกเกอร์ของเขานะครับผม นี่ฮะ ด้วยลายสติกเกอร์แบบนี้นะครับผมตัวนี้ฟรีหมดนะครับผมก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ได้แบบนี้ไปเลยนะครับผมนี่นะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวดูไปดูลายสติกเกอร์ใกล้ๆกันนะครับ นี่ฮะลายสติกเกอร์ Ranger สวยๆแบบนี้นะครับผมเราสามารถเลือกลายได้นะครับเราสามารถเลือกลายได้นะครับว่าลูกค้าอยากได้ลายแบบไหนนะครับผมผมจัดให้ได้หมดนะครับผมว่าอยากได้ลายแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ลายสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ฮะ อ่านี่นะครับผมเราดูกันรอบๆคันนะครับผมสำหรับคันนี้นะที่เราจะไปส่งมอบรถกันช่วงบ่ายๆนี้นะครับผมก็รอขอเก็บรายละเอียดรถอีกนิดนึงนะครับผมนี่นะฮะ เราก็รอเก็บรายละเอียดรถอีกสักนิดหน่อยนะครับกำลังจะไปส่งมอบรถกันละนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ นี่ลูกค้าอยู่ที่ไหนอาชีพไหนนะครับผมก็สามารถออกรถกับผมได้นะครับสำหรับ Eddy นะฮะลูกค้าเคสนี้เนี่ยอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปส่งมอบรถกันนะครับผมนี่ฮะกับรถ สี่ประตูแบบนี้นะครับผม ผมพาไปชมด้านในนี่ฮะกระจังหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมผมพาชมด้านในนะบางคนยังไม่เคยเห็นด้านในเป็นยังไงนะครับผม นี่ฮะ พยางลายกระดุมเนี่ยเราแถมให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมสำหรับตัวแบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเบาะหนังให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโรงงานนะฮะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นเบาะไฟอ่าเบาะไฟฟ้านะฮะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้อยู่นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ multifunction นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะฮะ นี่ครับผม พวงมาลัยเขาเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction นะ ด้วยฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับผมจะเกี่ยวกับระบบ infotainment ต่างๆพวกระบบอ่าเครื่องเสียงต่างๆนะฮะตัวนี้ก็เป็นพวกรับโทรศัพท์ต่างๆอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมแล้วส่วนด้านขวาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆที่เกี่ยวขึ้นหน้าจอเห็นไหมฮะตรงนี้นะรถสตาร์ทติดแล้วนะครับผมแล้วกดโอเคไป นะฮะเห็นไหมครับ นี่คือเมนูต่างๆลูกเล่นต่างๆฟังก์ชันต่างๆที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมเห็นไหมฮะการเดินทางต่างๆเรากดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เกี่ยวกับ Cruise Control เวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดนะครับผมตัวนี้นะ Cruise Control เนี่ยเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดเราล็อกความเร็วที่ตรงนี้ได้เลย จะวิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ reset ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับรถตัวนี้นะฮะ นี่ครับรถสวยๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอเดิมๆติดจากโรงงานนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Android Auto ได้แล้วก็ Apple CarPlay ได้นะฮะ สำหรับตัวนี้นะทุกคนนะนี่เลยครับ ระบบแอร์ของเขานะผมระบบแอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นในส่วนตัวนี้เป็นกึ่งออโต้แล้วก็กึ่ง manual นะฮะก็จะมีในส่วนของปรับระบบแอร์ต่างๆนะผมปรับระบบแอร์ต่างๆนะจะเป็นแบบกดนะครับผมเราไม่ได้แบบแบบอ่าสวิตช์ปุ่มบิดอะไรนะไม่ใช่นะครับผม อ่าตัวนี้นะ จะเป็นเหมือนแบบว่า อ่าปุ่มกดสวิตช์ต่างๆนะครับผมปุ่มกดสวิตช์ต่างๆนะแบบนี้นะฮะ นี่เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะมีในส่วนของการลื่นไถลให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะแล้วก็เกียร์ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นเป็นเกียร์โหมดสปอร์ตได้นะครับบางทีลูกค้าเนี่ยอยากจะขับแบบเน้นสนุกนะฮะแล้วก็ตบเข้ามาทางฝั่งขวานะครับผมเพื่อเพื่อเป็นปุ่มสปอร์ตได้นะเห็นไหมฮะตัวนี้จะมีมีโหมดสปอร์ตอยู่นะครับผมตัวนี้นะฮะ อ่านี่นะครับผม นี่นะฮะมันมีโหมดสปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ข้างในนะครับผมก็โหดูกว้างขวางโอโถงมากนะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านขวาตรงนี้นะฮะจะมีในส่วนของที่ พับกระจกไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เป็นพับกระจกไฟฟ้านะตัวนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็เป็นปรับปรับไฟฟ้านะครับผมปรับกระจกด้านซ้ายขวาไฟฟ้านะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับผมนี่เลย ด้านด้านล่างแบบนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนไฟหน้าออโต้นะครับผมแล้วก็ไฟสปอตไลท์หรืออะไรต่างๆที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมนี่ถ้าเกิดไฟหน้าออโต้เราก็เปิดที่ปุ่มออโต้แบบนี้ไว้นะครับผม นี่นะฮะ อ่านี่ครับผมรถสวยๆแบบนี้แล้วก็ในส่วนของการล็อกกระจกนะผมเราสามารถล็อกได้นะครับผมทั้งฝั่งคนนั่งแบบนี้ไอคนขับนะครับผมแล้วก็ฝั่งคนนั่งฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันเห็นไหมฮะ ฝั่งนู้นนะฮะอ่าก็จะมีให้ล็อกเหมือนกันเพื่อ safety บางทีคนขับนะครับผมล็อกรถแล้วก็ลืมนะครับผมก็ ให้คนนั่งได้นะครับผมเห็นไหมข้างล่างข้างหลังนี่โอโถงมากทีเดียวสำหรับรถคันนี้นะครับผม นี่ฮะข้างหลังก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกก็คืออ่าเชื่ออ่าสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับ ลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์มารอก็รอสักพักนึงนะครับผมได้รับรถก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับสี่ประตู ดี พี แอล แบบนี้นะครับนี่ หนึ่งคันนะครับผมสำหรับคันนี้นะ หนึ่งคันหล่อๆแบบนี้นะครับ กับรถแบบนี้อ่านี่ครับกับสี่ประตูนะครับผม นี่นะฮะโอเค ยังไงแล้วก็ผม Eddy นะครับผม ฝากช่องทางการติดต่อก็เป็น Eddy Ford Number One นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น Eddy Number One นะครับผม อยากได้แบบไหนยังไงทักแชทสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่งรถคันนี้ก่อนนะฮะโอเคนะครับผม นี่ฮะรถสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมหล่อๆแบบนี้นะครับ